กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919นะคะยังอยู่กับดิฉันเช่นเคยชัชชัยค่ะและยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างหน่วยช่างพัฒนาดำเนินงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 งานขุดสระเก็บน้ำเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาตรกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีณ บ้านพญากำพุทธหมู่ 2 ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิดถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาและถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชราสุธาพิมลรักษ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 เพื่อสนับสนุนการสำรองโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ทางการแพทย์ณโรงพยาบาลอำนาจเจริญอำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 5 สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการแจกหญ้าแฝกให้กับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตามโครงการส่งเสริมพืชกรรมในการผลิตและแจกจ่ายหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ